ความเชื่อที่ห้านะคะ อดมื้อกินมื้อจะได้ผอมไวๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมีคนทำค่อนข้างเยอะเลย ก็คือพยายามอดอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอดมื้อเช้า อดมื้อเย็น หรือว่าวันนี้ไม่กิน พรุ่งนี้กิน หรือหลายๆท่านอาจจะรู้จักกันในรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็น ไอ เอฟ ถามว่ามันช่วยทำให้น้ำหนักลดไหม ก็ใช้คำว่าอาจจะ เพราะว่าหลายๆทีเนี่ยบางคนบอกว่าเออไม่กินมื้อเช้าละเหลือแค่สองมื้อ แต่สองมื้อนี้ถ้าบุฟเฟ่ทั้งเที่ยงและเย็นก็คงจะไม่ผอมนึกภาพออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการทำ ไอ เอฟ หรือว่าสิ่งที่เขาบอกว่าอดมื้อกินมื้อเนี่ย ก็คือจะทำให้ปริมาณการกินมันลดลง เนื่องจากว่าเราตัดไปมื้อหนึ่ง อ่า สมมุติเรามีสามมื้อเนาะ เราตัดไปมื้อหนึ่งเนี่ย มันก็จะเหลืออยู่ประมาณสักสองในสาม ก็คือลดไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหาร แต่ในความเป็นจริง ถ้าสมมุติว่าสองมื้อที่เหลือเนี่ย เรากินเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็จะไม่มีทางผอมนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ หลายๆท่านเนี่ยที่เคยชินกับการกินสามมื้อ แล้วบอกให้มาลดมื้อเนี่ย มันจะมีความหิว พอมันหิวมากปุ๊บ ความยับยั้งชั่งใจมันจะไม่เหลือแล้วอะค่ะ มันก็จะกินเยอะมากเลย เพราะเรารู้สึกว่า โอ้โห ตอนนี้เราหิวมาก เราก็จะกินเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆการใช้วิธี ไอ เอฟ หรือว่าการอดเนี่ย มันอาจจะเหมาะกับคนบางคนเท่านั้น มันไม่ได้เหมาะกับคนทุกคน ถ้าเราเป็นคนที่อาจจะเป็นโรคกระเพาะ เราอาจจะปวดท้องง่ายๆนะคะ ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำวิธีนี้ แต่ให้กระจายมื้อดีกว่าค่ะ กินมื้อเล็กๆแล้วก็กระจายสัก สามสี่ มื้อ อันนี้อาจจะเหมาะกับเรามากกว่า แล้วทำให้เราผอมได้ดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่จะลองวิธี เช่นอดมื้อกินมื้อหรืออะไรก็ตามเนี่ย อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะในคนที่เป็นเบาหวานนะคะ เพราะว่ายาหลายๆตัวที่ท่านทานอยู่เนี่ยอาจจะทำให้น้ำตาลมันตกลงใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าสมมติมื้อนี้เราไม่กิน แต่เรากินยาอยู่ มันก็อาจจะทำให้เกิดน้ำตาลต่ำได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีโรคประจำตัวแล้วรับประทานยาหลายๆตัว ถ้าอยากจะทำวิธีนี้แนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอที่ดูแลก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ
พบกับรายการ Food Choice กินดี สุขภาพดี เลือกได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Blockdit ดำเนินรายการโดยหมอเอ๋ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงดรุณีวรรณ วโรดมวิจิตร